สี่นิสัยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปแล้วด้วย โอเค เรามาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องเสียเวลา อันแรกคือการออกกำลังกาย ทำไมถึงเป็นการออกกำลังกาย ออกกำลังกายไม่ใช่การการออกกำลังกายธรรมดาอย่างเช่นการวิ่งหรือว่าการว่ายน้ำต่างๆนานานะครับ เป็นการเล่นเวทของผมเองอะเป็นการเล่นเวทหรือว่าถ้าคุณจะไปปรับใช้เป็นการ resistance training training หรือว่าเป็นแบบ calisthenics นะครับ การใช้ body weight หรือว่าการไปเล่น heavy weight นะครับ ยกดัมเบล ยก deadlift อะไรประมาณนี้หรือว่าแบบ โทษทีเลย มีสายปั้นกล้ามเล่นไม่ต้องหนักมากอะไรอย่างงี้ก็ได้ เช่น การเล่นแบบทั่วไปอะฮะ hypertrophy อะแบบ สิบสอง rep สี่เซตอะไรประมาณนี้ เจริญโทษที และถามว่าทำไมการออกกำลังกายอย่างการเล่น เล่นเวทเนี่ยมันถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตผม และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วย เพราะว่ากล้ามนะครับแม่งคือความโชว์ การเป็นแมนของเรา แล้วก็ คือ get เปล่าอย่างผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาดูสวย จากอะไรจากการที่แบบทรวดทรงองค์เอวเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอ่าหุ่นนาฬิกาเอวคอดใช่เปล่าแบบเออ get นึกภาพออกใช่เปล่าส่วนผู้ชายอะผู้ชายมันจะเป็น V shape เว้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ปุ๊บ get เปล่านี่แหละพอเราออกกำลังกายอะพอเราเสริมสร้างไหล่เสริมสร้างหลัง อกบนนะครับคอ trap มันจะดูแบบ มันจะดูแบบนะ มันจะดูเป็น V shape อะเนี่ยคุณ get เปล่า <coughs> คือผมก็แบบว่ามันก็ยังไม่ได้บึ้กขนาดนั้นนะ get เปล่าผมก็ค่อยๆออกมาอยู่นะนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจัดกันโอเคเปล่าเออ anyway ครับคือพอเราสร้าง หุ่นที่มันแบบ aesthetic อะหุ่นที่มันแบบเออผู้หญิงชอบอะไอ้เหี้ย คุณก็จะจีบผู้หญิงได้ง่ายนะครับคนที่ก็สนใจคุณมากขึ้นแล้วก็มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า อะไรวะ ผมไม่แน่ใจแล้วอะแต่มันเป็นแบบ อะถ้าสมมุติว่าแปลง่ายๆเหมือนของไทยหรือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ beauty privilege ก็ได้นะคุณจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าพอคุณมีรูปร่างหน้าตาที่ดีหุ่นที่ดีนะครับคนจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นคนจะเริ่มคุยกับคุณดีมากขึ้นคนจะเริ่มคนจะเริ่มเคารพคุณมากขึ้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูแบบไม่แฟร์แต่ว่าไอ้เหี้ยไม่แฟร์ได้ไงอะก็กูสร้างหุ่นอย่างเงี้ยมาเป็นปีๆอะไอ้เหี้ยมันก็ต้องแฟร์กับกูหน่อยดิไอ้สัส get เปล่า คุณจะจะจะมางอแงเรื่องเอ่อ beauty privilege ไม่ได้เฮ้ยทำไมคนทำไมคนอ้วนทีนี้ไม่ทำอย่างงี้ทำไมพอคนนี้หล่อแล้วทำไอ้เหี้ยกูใช้เวลาสร้างมาเป็นปีไอ้สัสนี่กูใช้เวลากูออกกำลังกายตั้งแต่ม สี่ตั้งแต่ม สามกูยังได้แค่นี้เลยไอ้เหี้ยมึงดูดิ แล้วคุณจะมางอแงไม่ได้ ผม นอกเรื่องไปนิดหน่อยแต่ anyway ครับ การสร้างกล้ามอะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมยังไงเมื่อก่อนผมอะอ้วนอ้วนเหี้ยๆเลยไม่ได้อ้วนแบบ เติบขนาดนั้นแต่ก็แบบ อ้วนอะ เออผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับตอนมสามผมเป็นยังไงแล้วก็ หลังจากนั้นผมเริ่มออกกำลังกายโดยการที่แบบผมวิ่งแล้วก็เริ่มเล่นเวทนิดหน่อยแล้วก็เริ่มศึกษาเรื่องกับการออกกำลังกายกินอาหารลดน้ำหนักต่างๆนานา แล้วทีนี้พอผมเริ่มผอมใช่เปล่าตอนนั้นผมผอมแบบ เริ่มเริ่มกลายเป็นผอมแบบว่ายังไม่ได้กล้ามบึกอะเก็ตเปล่าผผอมแบบ เกือบก้าง <chuckles> แต่ก็ยังไม่ก้างอะก็ผก็ผอมอะเออก็ดูว่าผอมแต่ก็ยังมี belly fat นิดหน่อย anyway เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็น step เป็นขั้นตอนที่ผมพัฒนาเลยแล้วกันแล้วก็ หลังจากที่ผมออกกำลังกายเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงผมยังไงใช่เปล่าตอนผมอ้วนเนี่ยผมมีแฟนนะผมจีบคนได้นะจีบติดด้วยประมาณคนสองคน อาจจะสามคนได้มั้ง ผ่านออนไลน์สองคน มีชีวิตจริงหนึ่งคนแค่คนเดียวแล้วก็ไม่เคยเดินจับมือกันไม่เคยได้แบบ อยู่ด้วยกันแค่แบบ เขินๆอะเด็กประถมอะเก็ตเปล่าแม่งแบบโอ้ไอ้เหี้ยมองย้อนกลับไปแล้วแม่งแบบอะไรวะเนี่ย แต่ anyway พอหลังจากผมเริ่มออกกำลังกายผมเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นผมหุ่นดีมากขึ้นหน้าตาดูดีขึ้นมามั่งมาบ้างนะครับทีนี้ผมมีสาวจากที่ผมไปจีบเองอะเริ่มมีคนเข้ามาหาผมแทนแล้วผมเริ่มมีเพื่อนมากขึ้น นะครับเขาเริ่มคุยกับผมดีขึ้นมีสาวดีขึ้นกล้าจีบผู้หญิงมากขึ้นต่างๆนานา จริงๆมันก็จะมีหลายหลายอย่างแหละผมเคยก็จีบแล้วนกแล้วทีนกพอนกปุ๊บก็กลับมาพัฒนาตัวเองใหม่เพิ่มออกกำลังกายใหม่ blah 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 แต่ anyway ครับ ถ้าผมไม่มาหุ่นแบบเนี้ยถ้าผมไม่ใช่หุ่นแบบเนี้ยตอนเนี้ยผมไม่มีทางได้แฟนผม ที่หน้าตาแบบนี้ในตอนนี้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงถึงเขาอาจจะชอบผมแต่ผมจะไม่มีวันกล้าไปจีบเขาก่อนแน่หรือกล้าคุยกับเขามากๆแน่เพราะผมไม่มีความมั่นใจในตัวเอง นะครับก่อนที่ผมจะออกกำลังกาย ประมาณนี้แล้วกันโอเค ข้ามนะถ้ามีถ้าสงสัยก็เม้นถามไว้แล้วกันโอเคอย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองคือการอ่านหนังสือ นะครับไม่ใช่อ่านอ่านหนังสือแบบทั่วไปอย่างเช่นการอ่านใน ห้องเรียนหรือว่าการอ่านเพื่อไปสอบปัญญาอ่อน ผมแทบไม่อ่านหนังสือสอบเลย ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งแต่เพราะว่าไม่ปัญญาอ่อนนะครับเป็นแค่จำๆๆๆๆแล้วก็ไปทำข้อสอบปัญญาอ่อน คือผมอ่านหนังสือสอบโคตรน้อยนะครับแทบแทบจะแบบแทบไม่อ่านเลยมีแค่มาเริ่มมาตอนมสี่มห้ามหกเนี่ยแหละที่เริ่มอ่านบ้างอ่านก่อนสอบ บางทีอ่านแค่หน้าข้อสอบ หรือมีช่วงมห้ามหกเป็นเด็กดีหน่อยก็อ่านอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคุณถามผมตอนเนี้ยว่า ไอ้โคลัมบัสอะไอ้คุณรู้จักโคลัมบัสใช่เปล่าแม่งทำเหี้ยอะไรในประวัติศาสตร์ ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้เลยอืมผมจำไม่ได้จริงๆแต่ถ้าคุณถามผมว่า asset คืออะไรผมสามารถตอบได้เลยว่า asset คือทรัพย์สินที่สร้างมูลสร้างเงินให้คุณสร้าง passive income ให้คุณไม่ใช่อ่าทรัพย์สินที่เป็นโทรศัพท์ที่ที่มีมูลค่าเฉยๆ เป็นสิ่งที่อ่าสามารถสร้างเงินสร้างเงินให้คุณอย่างเช่นทีวีเนี่ยเป็นทรัพย์สินของผมไหมเป็นทรัพย์สินของผมแต่มันไม่ใช่ทรัพย์สินที่ผมที่สร้างเงินให้ผม มันไม่ใช่ asset นะครับ asset คืออะไรคืออสังหาริมทรัพย์ที่ผมเปิดห้องเช่าแล้วมีคนมาเช่าแล้วเขาก็จ่ายเงินเดือนให้ผมนี่คือ asset ของผมอ่าเป็นไง นี่คือนี่ asset เนี่ยผมเรียนมาจากเอ่อ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกอะ ประมาณนุ้ยปีกว่าๆที่แล้วอะผมยังจำได้อยู่เลย อ่ะเก็ตปะ การอ่านหนังสือเนี่ย ผมอ่านหมายถึงการอ่านหนังสืออย่าง <laughs> มาอีกแล้วนะครับเล่มนี้ The Four Hour Work Week นะครับ มันคือหนังสือ ที่แบบสอนคุณอะหนังสือที่คุณสนใจอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นผมสนใจเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการรวยเงี้ยผมก็อ่านหนังสือแบบธุรกิจอ่าผู้ประกอบการอะไรต่างๆนานานะครับ Millionaire Fast Lane นะครับการแบบเปลี่ยนเลนไปเป็นเศรษฐีอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแบบ mindset หรือว่า Magic of the Thinking Big blah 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 ถ้าคุณสนใจเรื่องการออกกำลังกายคุณซื้อหนังสือการออกกำลังกายก็ได้นะแบบ แบบสาย โอ จี อะเขาเขาออกกันยังไงเขากินกันยังไงอะไรประมาณนี้ก็จะได้ฝึกดูหรือว่าคุณสนใจเรื่องการขับรถคุณก็อ่านหนังสือในการขับรถ ไม่ไอ้เหี้ยยกตัวอย่างอะไรดีวะ คุณสนใจเรื่องการจีบสาวคุณอยากจีบสาวให้มากขึ้นให้ได้มากขึ้น ฝึกพูดยังไงให้สาวรักสาวหลงสาวชอบคุณจะได้ไปจีบเขาได้ง่ายคุณก็ซื้อหนังสือเกี่ยวกับการจีบสาวการพูดคุยหรืออย่าง อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะฮะอะไรประมาณนี้เว้ย คือมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมากเพราะว่า หลัง <coughs> จากที่ผมเริ่มอ่านใช่ป่ะมันมันแบบ เนื้อหา เนื้อหามันมากอะไอ้เหี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรมัน value อะมัน what is it called อะ มันมีประสิทธิภาพมันมีมูลค่ามัน <coughs> มันมีประโยชน์อะ anyway คือถ้าเทียบกับการที่ไปเรียนหนังสือนะครับผมเรียนหนังสือมาสิบแปดปีอะ ไม่มีประโยชน์เท่าการอ่านหนังสือทั้งหมดที่ผมเคยอ่านมาไอ้เหี้ยสุดยอดจริงหนังสือแม่ง เนื้อหาแม่งโคตรดีผมมองหนังสือเหมือนกับคัมภีร์ในในหนังอะคุณเคยดู Doctor Doctor Strange ป่ะแบบ โง่ไปหาคัมภีร์ที่อะไรนะ วิชานติเหรอเออผมผมรู้สึกเหมือนครับเหมือนหนังสือเป็นอย่างนั้นอะหนังสือแม่งคือคัมภีร์อันนี้คือวิชานติของ ของอะไรนะ ผู้ประกอบการหนังสือวิชานติผมได้วิชานติมาครอบครอง และในเมื่อคุณมีวิชานติอยู่ข้างๆอะแล้วคุณเอาเวลาไปนั่งดู YouTube ไร้สาระเหมือนกับคลิปเนี้ยหรือคุณนั่งดูแบบ Netflix ที่อะไรก็ไม่รู้อะ แบบไอ้เหี้ยถามถามจริงคุณวิชานติอยู่ข้างๆคุณน่ะคุณอ่านเสร็จปุ๊บคุณรวยเลยอะ มันมันไม่ได้รวยหรอกแต่ว่าคุณอ่านเสร็จปุ๊บคุณสามารถใช้เนื้อหาเนี้ยไปสร้างทำตัวให้คุณรวยได้อะไอ้เหี้ย คิดนะครับประโยชน์จากการถ่าย TikTok ไปวันๆกับหนังสือเนี่ยมันต่างกันเยอะไอ้เหี้ย เชื่อผมเถอะอ่านหนังสือผมเคยมาแล้วผมขนาดผมดู TikTok นะเว้ยดูคลิปที่แบบมันมีประโยชน์อะดู self improvement ใน TikTok ที่มันแบบ อ่ะผมจะพูดชื่อเขาเลยแล้วกันมันเขาชื่อว่าอะไรนะ อ่ะไอ้เหี้ยลืมละ เจอร์มาเจอร์มอลเหรอ เจอร์มินอลเจอร์มินอลเหี้ยอะไรวะลืมแล้วเขาจะหัวโล้นๆหน่อยแล้วก็ชอบ <laughs> หัวเราะมั่ว <laughs> ไม่รู้คุณเคยเห็นป่ะ แต่ anyway มันมีหลายคนมากเลย self improvement ใน TikTok นะฮะแต่ว่าเทียบกับหนังสือไม่ต่างกันลิบลับเลยสัตว์ลองไปอ่านหนังสือกันดูนะครับจริงจัง ต่อไปนะครับ อย่างที่สามคือการเรียนรู้ อย่างที่ผมบอกว่า อ่า ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนมา สิบแปด ปีเนี่ย ผมเรียนรู้ไม่เท่ากับการอ่านหนังสือเลย การเรียนรู้ผมไม่ได้หมายถึงว่าตั้งใจเรียนทำเกรดดีๆในโรงเรียนนะลูก เข้ามหาลัยดีๆ แล้วก็แบบอุ๊ยไปเข้าจุฬาเก่งมาก ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ผมไม่ คุณไม่ต้องเข้ามหาลัยด้วยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ไร้สาระ การเรียนรู้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึง พวกนั้นปัญญาอ่อน ผมหมายถึงเนี่ยเรียนรู้จากการอ่านหนังสือ หรือว่าเรียนรู้จากการใช้ชีวิต การที่คุณออกไปสัมภาษณ์งาน แล้วคุณก็ไม่ได้งาน คุณก็เรียนรู้ว่าโอเค ทำไมกูถึงไม่ได้งานวะ ลองถามเขาหน่อยทำไมผมถึงไม่ได้งาน ผมพลาดอะไรตรงไหนบ้าง แล้วคุณก็เรียนรู้ โอเค กูพูดอย่างนี้นะ กูพูดไม่ดีนะ กูพูดไม่กระชับนะ กูพูดเสียงเบานะ ผมพูด พูดแบบไปผมดูแบบ เออ ผมแบบปิดแบบอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย เป็นการเรียนรู้นะครับ คันจมูก ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยมันอยู่ในทุกที่เว้ย ผมอยากให้คุณน่ะเปลี่ยน mindset ของการเรียนรู้ว่า เรียนรู้แค่ภายในโรงเรียน ไม่ คุณเรียนรู้กับทุกที่ คุณแบบไปกินข้าวกับแฟนคุณเงี้ย แล้วคุณ แล้วแฟนคุณไม่ชอบอะไรสักอย่างเงี้ย แล้วเขาทำแบบโกรธใส่คุณเงี้ย คุณก็เรียนรู้ว่าโอเค แฟนคุณไม่ชอบอย่างงี้ อันนี้คือเป็นการเรียนรู้เหมือนกัน หรือแบบคุณเรียนรู้ว่าคุณไปเล่น เล่นกล้ามอกอ่ะ คุณเป็นเพจใช่ป่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเบนซ์อย่างเงี้ย แม่งโดนหน้าแขน กูต้องลองเอาศอกแคบมาหน่อย โอเค ศอกแคบปุ๊บ เอ้ย ไอ้เหี้ยโดนอกแล้ว นี่คือการเรียนรู้ คุณเรียนรู้ว่าถ้ากะกว้างเกินไปมันจะโดนหน้า หน้า หน้าไหล่ หน้าแขน ไหล่หน้า เออ นั่นแหละ ถ้าคุณแคบลงมาคุณจะโดนอก อะไรประมาณเนี้ย นี่คือการเรียนรู้ การเรียนรู้มันอยู่ในทุกๆที่เว้ย คุณต้องมี mindset ของนักเรียนในการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะจบจากม หก จบมหาลัยหรือที่อะไรก็ตาม คุณต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งผมเองก็เรียนรู้มาตลอดชีวิตเลย ผมแบบเรียนรู้ทุกอย่าง เรียนรู้การ เนี่ยมุมกล้อง โอเค มุมอย่างเงี้ย โอเค มัน close up ไหม หรือว่าคุณต้อง close มากกว่านี้ หรือว่าต้องออกไปหน่อย หรือว่าเสียงเงี้ยมันได้ยินไหม ถ้าใกล้กว่าเนี้ยมันจะดังไหม ถ้าไกลกว่าเนี้ยมันจะได้ยินไหม ถ้าสมมติว่าแพนออกมาทางเนี้ยมันจะดูดีไหม เอ้าไอ้เหี้ยไม่ดีว่ะ แม่งติดเสื้อผ้า แม่งติดนู่น แม่งติดราว นู่นนี่นั่น แม่งดูไม่ดี มุมนี้ดีกว่า โอเค เปิดไฟกี่หลอด กี่หลอดดี นั่นนี่นู่น นี่คือการเรียนรู้นะครับ เบื้องต้นคือประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากให้เรียนรู้แบบ จริงๆ พวกคลิปแบบเนี้ยมันก็ดีนะเว้ย มันดีระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับดู Netflix อะ คุณดูคลิปแบบเนี้ยมันดีกว่า คือผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปดูคลิปของผมทั้งหมด ไล่ดูคลิปของผมทั้งหมด ไม่จำเป็น พวกคลิปแบบ Andrew Tate Podcast หรือว่าแบบ Hamza Podcast หรือว่า Hamza คลิปเก่าๆ พวกแบบคุณลองไป search หาดู Self Improvement Productivity หรือแบบ How to get rich อ่า How to make girl love you อะไรประมาณเนี้ย ลองไป search หาดูนะครับ มันเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลย ถ้าคุณแบบตั้งใจดูจริงๆ แล้วก็แบบศึกษามันซึมซับมันน่ะ มันดีกว่าที่คุณไปดูแบบ Rick and Morty อย่างเงี้ย หรือว่าไปดูแบบ Family Guy อย่างเงี้ย มันจะสนุกแหละ แต่มันไม่ได้ประโยชน์ เก็ตเปล่า ซึ่งผมเองอะเริ่มจากการดูคลิป YouTube แบบนี้แหละ ผม search หาแบบ Self Improvement How to make your life better how to dress better how to look more attractive how to look more like a man how how to make girl love you how to make you rich habit to make you rich อะไรประมาณเนี้ยผม search หาอะไรประมาณนี้เว้ยแล้วผมก็ไล่ดูไล่ดูไล่ดูผมก็โอ้โอ้โอ้เหี้ยเปิดโลกเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเขาแนะนำว่าเนี่ยเขาแนะนำเหมือนผมเนี่ยออกกำลังกายอ่านหนังสือไอ้เหี้ยจริงๆแม่งเขาเรียกว่ามันค่อนข้าง cliché นะครับพวกพวกนี้แต่ว่านั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมอยากมาเผยแพร่แล้วกันแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นโบนัสแล้วกันนะครับอันที่สี่ก็เป็นการผิดพลาดผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันนิสัยหรือว่าการกระทำหรือว่าอะไรดีแต่ว่าการผิดพลาดเนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่มันแบบเปลี่ยนแปลงของชีวิตผมเลยนะเว้ยเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเรียนรู้จากการผิดพลาดเก็ตเปล่าถ้าคุณอ่าเหมือนเพลง Rubber อะ If you never eat you never grow เว้ยถ้าคุณไม่เคยกินคุณคุณจะไม่โต If you never shoot you never know ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ลองยิงสักทีคุณก็ไม่รู้คุณก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเก็ตเปล่าการที่คุณผิดพลาดอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเนี่ยคุณไปเล่น bench press ใช่เปล่าแล้วทีเนี้ยคุณอ้าแขนกว้างเกินไปแล้วทีเนี้ยคุณปวดไหล่หน้าไหล่หน้าคุณเจ็บไอ้เหี้ย bench press ต่อไม่ได้ประมาณสี่อาทิตย์ไม่ถึงหรอกเกินไปสี่วันเงี้ยแล้วคุณมาเล่นใหม่โอเคกูต้องกางศอกให้ลงโอเคโดนอกเออไอ้เหี้ยโอเคต่อไปนี้กูต้องไม่อ้ากว้างนะแล้วกูต้องไปสอนเพื่อนด้วยว่าห้ามอ้ากว้างเพราะมันจะโดนไหล่หน้าอะไรประมาณนี้เว้ยนี่คือการผิดพลาดเราก็เรียนรู้เนี่ยเห็นไหมมันลิงก์กันนะเว้ยพอเราผิดพลาดปุ๊บเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่า student mindset ของเรานะครับที่เราบอกของข้อสามไปมันลิงก์กันแล้วก็อย่างเช่นผมทำงานประจำอยู่ตอนเนี้ยผมทำที่ชินคันเซ็นใช่เปล่าแล้วผมทำแบบอ่าผิดพลาดเรื่องอะไรดีไม่ออกพอดีผมเก่งมากล้อเล่น <chuckles> ผมนึกอยู่อ๋อเช่นการที่ผมคีย์ออร์เดอร์นะครับพอคีย์ P แล้วแบบผมไปกดกดมั่วแล้วทีเนี้ยมันไปขึ้นแบบหกแบบหัวปลาหกเสิร์ฟเงี้ยซึ่งจริงๆเขาสั่งมาแค่หนึ่งแต่มันขึ้นหกไม่รู้ว่าเพราะเหี้ยอะไรผมผิดพลาดผมต้องเรียนรู้แล้วว่าโอเคกูต้องตรวจดูให้ดีก่อนนะราคาแม่งเวอร์เกินไหมราคามันเวอร์เกินไปไหมลองดูออร์เดอร์ว่าเลขมันผิดพลาดไหมอะไรยังไงไหมมันแปลกประหลาดไหมเราต้องทวนก่อนอะไรประมาณนี้หรือแบบผิดพลาดอะไรดีอย่างเช่นอ่านึกไม่ออกมันก็นึกออกแหละแต่ไม่อยากพูดเท่าไรไม่อยากพูดเท่าไรไอ้เหี้ยพูดดีเปล่าไม่พูดไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเก็บไว้ดีกว่านี่แหละครับการเรียนรู้จากการผิดพลาดนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับหวังว่าคุณจะเอาคลิปเนี้ยดูแล้วแบบรู้สึกว่าเออเหี้ยมันดีแล้วมันไปปรับใช้ได้นะเว้ยหวังจริงถ้าคุณสงสัยมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยลองเม้นถามไว้ได้ผมสัญญาว่าจะไปตอบโอเคนะหวังว่าจะมีใครมาเม้นแล้วกันนะจะดีใจมากจริงๆเม้นกันหน่อยเออเหงาเหงาจริงๆเหงาเหงามากก็ขอบคุณนะครับที่ถ้าคุณดูจนจบเนี่ยผมขอบคุณมากจริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับขอให้โชคดีบ๊ายบาย